ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราอยู่กับดัวขาวเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนั่นเองนะครับหรือว่าพ่อร่างหนุ่มนะครับผมนะที่สนใจกลับมาทำพ่อนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผม stream ไปล่าสุดนะครับผมมีน้องบอกว่าพี่เล่นตัวนี้ให้ดูหน่อยนะครับซึ่ง ID หลักของผมมันยังไม่ได้ปั้นนะก็เลยไม่สามารถเล่นได้นะครับผมก็เลยขอ ทำตามนะครับผมความประสงค์ของน้องท่านนั้นละกันนะครับผมนะเลยจะมาการอัดคลิปไปดูเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นไงนะครับผมนะแล้วก็พ่อสามารถชนะอย่างแชงหรือว่าโรเจอร์ได้นะครับผมเพราะว่าเขามี passive ตีกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับผมนะเป็น skill 1นะครับผมซึ่งตัวละครนี้เน้น skill 1คือมันดีมากๆเพราะอะไรถ้าคุณเข้าใจว่ามันเน้น skill 1มันดีปะผมให้ดู trait นี้นะครับผมไปอ่านมาแล้วผมเจอนะก็คือถ้าเราโจมตีด้วย skill 1จะ buff พลังโจมตีก็จะแรงขึ้นถูกไหมครับไอแรงขึ้นไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันจะเพิ่มเกจ team boost เพิ่มขึ้น 5% ด้วยนะครับผมมันจะสามารถทำให้เกจ team boost เรานะครับเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ 5% นะนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าเพิ่มนะ นะครับผมแล้วก็ตัวละครนี้เน้นกับสถานะนะครับผมเจอโซโลรับมือยังไงเจอโซโลผมสำหรับผมนะโซโลมันแพ้ตัวฐานะ ถ้าเล่นตัวนี้นะครับเชิงง่ายๆนะครับผมให้โซโล knockback ก่อนจบแล้วเราก็กด skill 2ครั้งครับพยายาม skill 2ให้โดนแล้วเราก็ไปลุ้นเรื่องของการตีปกติให้ติดสั่นนะครับโซโลมีโอกาสตายสูงมากนั่นเองนะครับแล้วก็เราเด้งเลือดด้วยนะ นะครับผมแล้วก็มี skill 1ไว้ก็ค่อนข้างดีฟาดหน้าหงายไปหมดนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเล่นดูนะครับมากับเหรียญ damage สุดติ่งเลยนะ ถามว่าตัวนี้เหมาะกับที่เหมาะเหรียญอะไรผมชอบสามบัว นะครับผมแล้วก็ชอบ off balance นะส่วนตัวนะครับผมเพราะเราต้อง buff def ให้เขาด้วยอะไรประมาณนี้นะโอเคไม่เป็นไรครับผม sup นี้แต่ว่า op สวยมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูค่าปาร์ตี้กันเลยฮะโอเคครับปาร์ตี้ผมได้คู่แชงแล้วกันนะครับหมัดคู่นะครับผมแล้วก็ใส่ทั้งหมด4 tag นะครับตึงๆเลยนะก็จะบอกเลยว่าเดี๋ยวผมเล่นดูนะครับพ่อในยุคนี้นะว่ามันเล่นได้ไหมเล่นสนุกไหมนะครับผมเล่นดูครับแนวทางเป็นไงไปชมกันเลยครับ ฮันแน่นะครับผมสำหรับใครที่โชคดีดูมาถึงจุดนี้นะครับผมนะเป็นคนแรกๆนะครับผมนะผมแจก ID นี้นะครับผมแล้วก็ผมแจกแบบเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์เลยนะไม่ได้ประกาศนะครับผมก็ขอบคุณ น้องชายที่น่ารักเป็นที่เป็น FC นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งรหัสให้นะครับขอให้คุณโชคดีแล้วเข้าไปเปลี่ยน password กันด้วยนะก็เดี๋ยวไว้มี ID ดีๆมาแจกอีกนะครับขอบคุณสนับสนุนเข้ามานะครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนเลยนะครับไปชมคอนเทนต์ในคลิปนี้กันครับ วันพีชมีอยู่จริงนะครับผมนะก็เป็นคำพูดของหนวดขาวก่อนตายเลยนะครับโอเคแต่ร่างนี้เป็นร่างหนุ่มนะเว้ยนะครับผมนะมีคนแบบว่าคอมเมนต์เข้ามาในช่วง stream ก็เลยจัดให้นะครับผมนะหนวดขาวหนุ่มก็ด่านนี้เหมาะเขามากๆนะครับผมคล้ายๆมารีนฟอร์ดเพราะว่าเป็นด่านที่เราสามารถชาร์จเป็นระยะไกลได้นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นวงนี้นะวงนอกวงนอกตัวนี้ยังไงผมทำคลิปทีไรก็เล่นวงนอกนะครับผมนั้นโอ้ยเอาแชงมันมาจากไหนโอเคฟาดหน้าไปเลยโคตรแรงแต่แชงไม่ตายมันมี buff def มานะถ้าไม่ buff def คือผมบอกเลยว่า skill เดียวนะ โอ้ยไอคิงรวยอ้าวโดนตัดดอทไอคิงรวยอ้าวเฮ้ยแหมลูกฟีดมาทำอะไร ไม่ได้โอเคคิงหายนะครับผมโอเคเดี๋ยวถอยมาก่อนนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอเคมุมกล้องแม่งเป็นปัญหามากเลยพูดจริง <laughs> มุมกล้องนี่แม่งหันไปหันมานะครับผมนะโอเคเราเสียตรงกลางไปให้กับฝั่งตรงข้ามได้อย่างไร โอเคโอ้เลยมันแชงเยอะจริงนะครับผมฝั่งนู้นแบบ EX แม่งทั้งทีมเลยนะครับเรามี regen ด้วยนะโอเคชาร์จยัดหน้าโอ้โห28,000ไอ้โคตรแรงเลยเอามึนคู่ <laughs> มึนคู่หลบออกมาเอาแม่งวับไอ้บ้ากว้างจังวะ แชงมันดอนแล้วนะครับผมก็ฟาดหน้าโอ้โหตายอ้าวเราก็ตายด้วยไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับเกิดใหม่ครับวันพีชมีอยู่จริงถ้าผมตายผมจะพูดคำนี้ตลอด <laughs> เป็นไรนะครับผมนะอ้อมเลยนะครับผมเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้เพื่อนนะ ถ้าเรา skill หนึ่งบ่อยๆเราจะเกรด boost จะเพิ่มนะครับผมเนี่ยแหละนี่เป็นความแบบว่าความเกรียนของเขานะครับผมนะถ้ามีในทีมก็ buff เกรด boost ได้นะครับผมโอเคต่อยไปเลยต่อยไปเลยแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะไอ้ฟีดโอเคฟีดมาดิเฮ้ยหนีเหรอต่อยแล้วหนีเหรอนี่ไงสวยนะครับผมเมื่อกี้ตีบิ๊กมัมโคตรแรงเลยคุณอยู่นะ เพราะว่าเราแบบว่าติด boost ไง <laughs> ไม่มีอะไรเลยโอเคเฮ้ยเอาเว้ยธงนำว่ะธงนำว่ะวิระวังแชงนะครับผมระวังแชง โอเคระวังแชงนะหลบออกมาหน้าว่าแล้วนะครับผมไว้น้ำมีฮาคิไอเวนเอ้ยมีฮาคิหลบออกมาก่อนนี่ไง ใจเย็นคิงโอ้โหแล้วไปปล่อยคิงไปตรงนู้นนะผมนะมัน knockback นะ ฟาดหนึ่งทีแล้วกันเพื่อให้เกรด boost ขึ้นโอเคแน่แน่แน่หลบออกมานี่รู้ไงรู้ไงนี่ยัดไปนะครับผมเดี๋ยวเอาเลือดก่อนเอาเลือดจากมันก่อนนะหวัดดีจ้าลูกเรือโรเจอร์นะครับผมแล้วผมมี skill หนึ่งคุณโดนหลายหมื่นนะผมบอกก่อน ตีออกมาออกธงสวยครับสวยครับดีมากวิสตาตอนนี้ผมกลายเป็นเล่นแถวหนึ่งและแม่งอะไรวะเกมเปลี่ยนนะครับผม สั่นติดสั่นนี่ไงโดนไปโหธงกลางว่าไงธงกลางเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฟาดแชงไปก่อน29,000ไอ้ยึดเป็ดโคตรแรงหลบออกมาไอ้ฟีดดึงอ้าวเฮ้ยอ้าวโถ บิ๊กมัมโดนมันไม่ดอทหรอวะ บิ๊กมัมแพ้เลยอะ โอเคมาตาที่2กันนะครับผมนะเคยมีคนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่
ก็โถเอ้ยแบบว่าแมตช์แพ้พี่ไม่เคยเอา
ลงเลยบอกเอาลงตลอดนะแมตช์แพ้เนี่ยเอาจริงๆนะครับผม <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดแมตช์ที่มันแพ้เนี่ยแล้วเราแบบว่าสามารถดึงศักยภาพตัวละครออกมาได้ย้ำว่าดึงออกมาได้นะอันเนี้ยมันเป็นประโยชน์คนดูไปแล้วนี่ดูนะครับผมตอนนี้ผมก็ต้องชนะแหละ ชาร์จยัดหน้าไปเลยนี่ไง <laughs> โซโลคิดว่าแน่วะ คิดว่าแกแน่แล้วไม่ฟาดเอาเกตทีมบูทขึ้นมาหน่อยนึงติดสันไปน้องโอ้โหอย่ามาโตตายนะครับผม แต่ ติดน้ำแข็งกัดหรือเปล่าติดอยู่นะน้ำแข็งกัดอันตรายอยู่นะครับผม สวยไปดินี่ไงโดนตัดเลือดก็ไม่กลัวหรอก โอเคนี่เราชาร์จรอนะครับเพราะว่าศัตรูมันมานี่ไงเห็นไหม <laughs> ผมว่ามีฮาคิไงผมมีฮาคิจิ้มหน้าไปเลยนะครับผมไปมาเล่นเอาเชิงอ่ะโอ้โห ผมไม่กลัวอยู่แล้วนี่ไงฟาดอีกหนึ่งทีโอ้ยโดนอะไรวะโดนเอ็กเดรกเหรอโอเคบิ๊กมัมบิ๊กมัมตายแล้วเหรอโอ้โหบิ๊กมัมเจอเอ็กเดรกนะครับผมนี่หลบออกมานะครับผมนี่ครับโอ้โหผมสายบวกไอ้น้องสายบวกไอ้น้องไอ้น้องบิ๊กมัมแกมันรุ่นเดียวกันนะ <laughs> จะบอกมันรุ่นหลังก็ไม่ใช่มันรุ่นเดียวกัน โอเคแล้วเราถึงแล้วผมบิ๊กมัมตีเราไม่เข้านะตีเราไม่เข้าโอเคโอ้โหแต่ตัวนี้ตีเข้าครับผม <laughs> ตัวนี้แรงมันติด boost เวลามัน knockback ไปแล้วผมกลัว skill knockback อย่างเดียวนะครับโซโลนะผมไม่กลัวนะเพราะผมเป็นตัวฐานะนะครับผมไม่กลัว skill อื่นนะนี่ไงโดนไปไหมผมสู้โซโลได้นะครับผมตัวนี้ใครบอกสู้ไม่ได้แสดงว่าคุณอาจจะยังเล่นไม่คล่องหรือเปล่านะครับผมนะคือถ้า1-1นะผมว่าพอสู้ได้ถ้าโซโลแบบไม่มีเรื่องของ knockback นะครับผมเรากด skill 2สวนได้เลยนะ โอเคเอาเลยเอาเลยเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่โอ้ขอบคุณมากครับโรเจอร์ โอเคช้านะครับบิ๊กมัมนั่นไม่มี skill นะดาวหลบไปแล้วเหรอหู19,000ไอ้บ้าแรงจัดติด boost ไงเห็นไหมผม buff ATK มานะผมตายยากนิดนึงครับ โอเคดึงธงครับดึงธงก่อนเร็วยืนกันหลายตัวเนี่ยดึงธงอ้าวดึงสิ อ๋อแปลงร่างก่อนโอเค เรียบร้อยครับไม่ต้องดึงฮะ <laughs> ไม่ต้องดึงแล้วพี่อย่างเงี้ยงั้นก็เอามันไปเลยดีกว่านะครับผมเฮ้ยมันจะแพ้จริงปะเนี่ยอย่าเอาโซโลมาครับผมดึงเชิงออกมาหน่อยดึงเชิงออกมาหน่อยโอเคสวยพี่มัมไม่ต้องผมเอง ผมเองติดสันด้วยขอเลือดทมินโอเคเนี่ยโซโลตีผมไม่เข้าแล้วนะเพราะว่าเรา buff def มานะเพื่อนตายบ่อยเพื่อนตายรัวๆนะครับผมโอเคพี่มัมดึงเดี๋ยวผมยื้อให้โอเค ดึงเลย แม่งจะดึงได้ไหมเนี่ยโอ้จบแล้วนะครับผมโอเคอย่ามาตวยอ่ะ เฮ้ยจะแพ้ปะเนี่ยแล้วเราไม่มีวิ่งโอ้โหจบแล้วนะครับผมแพ้2ตาเลยเหรออะไรวะ ชาร์จยัดหน้าไปเลยโอ้ไม่ได้นะครับผมจบนะแพ้นะเขาติดบูทด้วยนะครับฟาดไปทีหนึ่งดีเจริญอาหารโอ้โหเจริญเลยนะแพ้2ตาแล้วอะ เครียดว่ะ <laughs> หัวร้อนแล้วเนี่ยโอเคพบแมตช์สุดท้ายกันครับ
今悪とぶっ飛ばして、そりゃ愛あるばっても眠くはないやないやないや、もう悲しくない。
อย่าลืมฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องต้อด้วยนะจ๊ะน้องต้อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> แล้วก็ อะไรวะจะพูดอะไรว่าลืมบทนะครับผมลืมบทลืมสคริปต์ไม่มีนะไม่เคยมีสคริปต์นะโว้ยจริงๆด้นสดตลอดโอเคชาร์จไปก่อนหลอกหลอกเพื่อไม่ให้ศัตรูได้ไงเข้ามาโซโล่เถื่อนมากอะไรจิ้มมั่ว จิ้มมั่วแล้วฟาดหัวแบะเลยนะครับ <laughs> ฟาดหัวแบะเลยโซโล่ฆ่ามันโอเคเราต้องเล่นแถว2ยังคงสภาพเล่นกันเล่นแถว2นะครับไม่ใช่ว่าเดิน เห็นจังหวะดีเดินบวกอะไรไม่เอานะไม่งั้นมัน skill มันไม่มีด้วยคุณเห็นไหมโอเคเราต้องค่อยๆ buff def ก่อนนะครับยิ่งเพื่อนตายเราก็จะ buff นะแต่ถ้าเพื่อนไม่ตายเราก็ไม่ buff def นะครับเราก็ไป buff ATK แทนตัวละครนี้ถือว่าครบเครื่องในด้านของ def แล้วก็ ATK มันสามารถ buff ได้ทั้งคู่นะโดยเงื่อนไขก็ต่างกันออกไปนะครับผม โอเคไม่เป็นไรฮะเนี่ยรอ support เพื่อนครับรอ support เพื่อนไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบบางคนรีบบวกไงเดินไปบวกเห็นจังหวะเอ้ยดีไอ้เพื่อนตายนี่ไงฟาดไปแล้ว <laughs> 30,000โคตรแรงเลยนะเว้ย เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน โอเคชาร์จไปเบาๆบรังโอ้โหติดสั่นขอเลือดจากเองได้ไหมวะขอบคุณนะจ๊ะไคโดบรังเรียบร้อยครับผมโอ้โหไม่ต้องแรงมากแต่ว่าโคตรแรงนะตายเลยนะครับโอเคบรูคเข้าธงแล้วนะโอเคระวังระวังอ้าวได้ธงเฉยไม่ใช่ได้ธงนะครับฆ่าได้เฉยวันดีครับติดช็อตเหรอ มาช็อตเหรอฮะใช้อะไรปิกาจูเป็นปิกาจูว่าเนอะไฟฟ้าแสนโวลต์ไฟฟ้าแค่นี้ทำอะไรหนวดขาวผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีไม่ได้หรอก อ้าวไอ้นั่น เอ้ยไอ้อุซบโอ้โหว้าวกันหมดเลยนะผมไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องไปดักอุซบก่อน เดี๋ยวผมไปจัดการให้อุซบไม่เท่าไหร่หรอกนะผมรู้ผมเคยเล่นตัวนี้อยู่นะว่ามันจะต้องทำหลับก่อนนะมันจะยึดไวนะ <laughs> หลบเฮ้ยไอ้นี่แม่งปวดว่ะเฮ้ยแม่งปวดว่ะเฮ้ยปล่อยน้องปล่อยน้องหนวดเองโอ้ย <laughs> ไอ้นี่มันหลายทีเลยแชงมันโดนไม่เข็ดอ่ะฟาดหน้านะอย่างเงี้ยฟาดหน้านะเดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงฮะรอจังหวะนิดนึงผมยังเราต้องใช้ skill แม่นๆนิดนึงฮะ รอจังหวะนิดนึงนี่หลบอ่ะดอนเรียบร้อยฟาดหน้าไปเรียบร้อยครับผม20,000 <laughs> โซหน้าไอ้แชง แกมันรุ่นหลังโว้ย โอเคระวังนิดนึงระวังนิดนึง นะเก็บเลือดเหรอเก็บเลือดแล้วไงคิดว่าแน่อ่ะได้ไม่เป็นไรงั้นก็ชาร์จไปนะครับผมโอเคทำอะไรอ่ะแล้วตีเลือกตีอย่างงี้ก็จบดิโอเคดีบลูกจัดการเนี่ยมีบลูกเติมก็โอเคฮะเห็นไหมเล่นแนวหน้าได้1-1ได้ตัวเนี้ยแต่ว่ามันต้องเน้นสถานะไงนะส่วนแชงก็ไป skill 1นะก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ว่าแบบว่าจะไปเล่นมั่วๆนะตัวนี้นะต้องมีเชิงนิดนึงคนที่บอกตัวนี้กากก็ผมมองว่าเชิงอาจจะยังไม่หนาหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวนี้ตัวอื่นคุณอาจจะเก่งไง นะครับอูตายจนได้พูดมากไปนะ นะผมอันนี้ผมให้แนวทางแล้วกันนะครับผมนะ เราไปเล่นกันดูสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคครับพบใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。